การครั้งหนึ่งมีหญิงสาวชื่อแก้วตาเธอสวยงามและฉลาดแต่ใจมักหลงไหลในความหรูหราแก้วตาใฝ่ฝันเสมอว่าอยากมีสามีที่รวยล้นฟ้าจะได้อยู่สุขสบายไม่ต้องลำบาก เวลามีชายหนุ่มมาสู่ขอหากเขาเป็นเพียงชาวนาหรือคนทำงานหนักแก้วตาจะหันหน้าหนีทันทีแล้วพูดว่า ความจนกินไม่ได้หรอกจะความรวยสิถึงจะเลี้ยงดูเราได้ ไม่นานนัก เธอได้พบกับพ่อค้าคนหนึ่งชื่อขุนศิลป์เขามีรถม้ามีทองห้อยเต็มคอมีคนรับใช้มากมาย แก้วตาตาลุกวาวรีบเอ่ยปากตอบรับคำขอแต่งงานในทันที งานแต่งจัดใหญ่โตมีดนตรีมีอาหารหรูหราแก้วตาคิดในใจว่า ในที่สุดความฝันของเราก็เป็นจริงเสียทีผัวต้องรวยเท่านั้น แต่หารู้ไม่ว่าชีวิตหลังแต่งงานไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปหลังจากแต่งงานกับขุนศิลป์แก้วตาก็ได้อยู่ในบ้านใหญ่มีคนใช้คอยบริการมีเสื้อผ้าแพรใหม่ให้ใส่ทุกวันดูราวกับชีวิตเจ้าหญิง แต่ไม่นานนักแก้วตาก็เริ่มเห็นอีกด้านหนึ่งของความรวย ขุนศิลป์เป็นพ่อค้าที่หมกมุ่นกับการทำเงินเขาออกเดินทางค้าขายตลอดไม่ค่อยกลับบ้านเวลากลับมาก็มักเหนื่อยอารมณ์ร้อนมักพูดจาแข็งกระด้างกับแก้วตา เจ้าจะได้อยู่สุขสบายก็เพราะข้าหาเงินเจ้าอย่าบ่นนัก แก้วตาได้ยินแล้วน้ำตาซึมแม้จะมีเครื่องประดับและอาหารหรูแต่หัวใจกลับรู้สึกว่างเปล่าเธอนั่งมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นครอบครัวชาวนาธรรมดาธรรมดานั่งกินข้าวเรียบง่ายแต่หัวเราะกันอย่างมีความสุข แก้วตาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า หรือความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความรวยแต่คือการมีคนที่รักและเข้าใจเรา แต่แล้วโชคชะตายังเตรียมบทเรียนที่หนักหนากว่านี้ให้เธอ วันหนึ่งขุนศิลป์เดินทางไปค้าขายตามปกติแต่คราวนี้เจอพายุใหญ่เรือสินค้าถูกซัดจมหายไปในแม่น้ำทรัพย์สินที่ลงทุนไปเกือบหมดสิ้นขุนศิลป์กลับมาบ้านด้วยร่างกายอิดโรยและหนี้สินมหาศาลที่ต้องชดใช้ จากบ้านใหญ่ที่เคยเต็มไปด้วยคนใช้ค่อยๆร้างเงียบลงเพราะต่างก็หนีหนี้ไปทีละคนแก้วตาที่เคยอยู่สุขสบายต้องมานั่งตำข้าวหุงหาอาหารด้วยตัวเอง เธอบ่นด้วยความผิดหวังว่า นี่หรือคือชีวิตผัวรวยทำไมตอนรวยถึงสุขแต่พอหมดตัวถึงทุกข์ยิ่งกว่าครั้งไหนๆแต่สิ่งที่ทำให้เจ็บปวดยิ่งกว่าเงินทองที่หายไปคือขุนศิลป์ ที่เคยเอาเวลาไปทุ่มกับการทำเงินกลับไม่เคยสร้างความผูกพันที่แท้จริงไว้กับครอบครัวเมื่อทุกอย่างพังทลายหัวใจทั้งสองจึงเหลือเพียงความว่างเปล่า แก้วตาได้แต่นั่งมองออกไปนอกบ้านอีกครั้งคราวนี้เธอเห็นชาวนาคู่หนึ่งแม้จะยากจนแต่ยังช่วยกันดำนาหัวเราะให้กำลังใจกันในยามลำบากเธอเริ่มเข้าใจว่า ความสุขไม่ใช่การได้ผัวรวยแต่คือการมีคนที่ไม่ทิ้งกันในวันที่ลำบาก หลังจากที่ขุนศิลป์ล้มละลายชีวิตของแก้วตาเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเธอต้องลุกขึ้นทำงานเองหาบน้ำตำข้าวทำไร่เล็กๆเพื่อพอเลี้ยงชีพแม้เหน็ดเหนื่อยแต่ก็ได้รู้สึกถึงคุณค่าของแรงงานที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน วันหนึ่งเธอได้พบกับหนุ่มชาวนาคนหนึ่งชื่อสายทองเขาไม่ร่ำรวยไม่ได้มีสมบัติมากมายแต่เขาเป็นคนซื่อสัตย์อดทนและยิ้มให้เธอเสมอแม้ในวันที่แดดร้อนหรือฝนตก สายทองช่วยแก้วตาทำไร่โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนแก้วตาจึงได้เรียนรู้ว่าความสุขแท้จริงคือการมีคนที่จับมือไปด้วยกันในทุกขณะไม่ใช่การมีทองกองสูงเพียงชั่วคราว กาลเวลาผ่านไปแก้วตาเลือกที่จะอยู่กับสายทองอย่างเรียบง่ายถึงจะไม่หรูหราแต่หัวใจกลับอบอุ่นและเต็มไปด้วยความหมาย